สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องจัดกระเป๋าแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยจะต้องลาล่า move แล้วครับท่านใครไม่ move แล้วกู move ก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านกระเป๋าจัดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมเดินทางแล้วนั้นโดยมีเหตุบางอย่างครับท่านให้ผมต้องรีบเดินทางออกจากที่นี่อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นโดยวันนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาครับท่านหลังจากที่คอมเสียเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านั้นพยายามจะซ่อมคอมครับท่านโดยพยายามจะเปลี่ยนชิปนะครับท่านผู้ชมแต่บังเอิญชิปหายนะก็เกิดส่งผลให้คอมของผมนั้นแม่มึงเอ้ยเจ๊งไปอย่างทันควันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ครับท่านด่วนนะครับท่านผู้ชม อัยการจ่อฟ้องบอสอยู่วิทยาเรื่องโคเคนครับท่านเพราะผิดพรบยาเสพติดนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่านั้นแต่ที่แน่ๆคือวันนี้ไม่ทราบว่าจะมีเสียงประกอบคลิปภาพประกอบหรือเปล่านั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมโดยต้องใช้โทรศัพท์อย่างเดียวแล้วนั้นในการเซตระบบนะครับท่านผู้ชม และพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบครับท่านหลังจากที่เดินสาย ไปพบสื่อนะครับท่านผู้ชมผมนั้นก็เฝ้ารออย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าเมื่อไหร่นั้นจะติดต่อมาทางสำนักงานข่าว Nut View นะครับท่านก็ปราศจากการจัดการโทรมาอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวครับท่านโดยผมได้เตรียมเก้าอี้สำหรับท่าน ประยุทธ์ของเราไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ทำไมไม่มาเพราะเตรียมเก้าอี้ไว้แล้วนี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวโดยไทยโพสต์แจ้งเข้ามาครับท่านเอาละเว้ยประยุทธ์พบสื่อออนไลน์ครับท่านสภาหัวทิ่มช็อกครม.ใหม่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยสมศักดิ์เทพสุทินรับว่าจะมีภาวะช็อกนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะรีบโดนตายหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมภาวะช็อกใน 1-2 สัปดาห์หลังจากประกาศรายชื่อครม.ประยุทธ์ 2/2 ทำให้สภามีปัญหาบ้างชี้รัฐมนตรีช่วยแรงงานคนใหม่ครับท่านป้าลำไยของเรานั้นตอนนี้ยิ้มออกแล้วนะครับท่านผู้ชม โดยมันจะเด็ดหรือไม่อย่างไรสุดแท้แต่บิ๊กอายมันจะใหญ่หรือเปล่านั้นก็ let it be ตามที่เอออกมาร้องเพลงนะครับท่านผู้ชมแต่มีการ ตั้งรัฐมนตรีช่วยแรงงานครับท่านโดยประชาชนทั้งหลายบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมโดยรัฐมนตรีช่วยนั้นมีแค่บางกระทรวงแต่กระทรวงแรงงานนั้นไม่เคยมีรัฐมนตรีช่วยและตอนหม่อมเต่าอยู่นั้นนะครับท่านผู้ชมอายุ 70-80 แล้วนั้นสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้มีรัฐมนตรีช่วยอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแต่ว่าพอป้าลำไยของเรามานั้นมันก็จะต้องเอาตำแหน่งใหม่ๆเพิ่มเข้ามาก็ไม่ทราบว่าทำไมไม่เพิ่มรัฐมนตรีให้มีสัก 80-90 ตำแหน่งว่าควายไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ไอ้ควายไม่มีแน่นะผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วตาฝาดก็ต้องติดตามกันต่อไปกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านเจนนี่นะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวข่าวการเมืองแต่อย่างใดแต่มาสักเล็กน้อยถึงปานกลางตอนนี้เจนนี่อะไรที่มาร้องเพลงทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนั้นก็ไม่สดชื่นอีกต่อไปแล้วครับท่านโดยไม่สดชื่นอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกมาให้ค่าตัวนักร้อง อีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมชื่อก้าวนั้นแค่500 บาทต่อรายการและลั่นว่าไม่เคยมีรายการไหนให้มา10,000ด้านหนุ่มกรรชัยครับท่านเจอทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมว่าให้500ได้อย่างไรและเมื่อวานก็ได้งัดหลักฐานแล้วครับท่านโดยงัดหลักฐานนะครับท่านผู้ชมตอนแรกนั้นจะเชิญแค่น้องก้าวคนนั้นที่โดนเบี้ยวค่าตัวนั้น กับลิลลี่ครับท่านที่อยู่ใน MV เพลงอะไรนะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะครับท่านผู้ชมและก็มีเจนนี่มาครับท่านไม่ทราบว่าสกิดกับน้องมันหรือเปล่าเฮ้ยอะไรวะ อะไรพี่เฮ้ยกูแต่งได้ไหมเพลงนี้เดี๋ยวจะได้เข้าไปร่วมด้วยก็เลยเข้าไปร่วมด้วยได้นะครับท่านผู้ชมในรายการโหนกระแสเมื่อช่วงนาตาปีนั้นก็เลยบินที่หนุ่มกรรชัยออกมาโชว์นั้นก็เป็น 7,000 บวก 3,000 นะครับท่านผู้ชมแต่สิ่งที่ได้รับไปของก้าวนั้นไม่ใช่ก้าวเดินนะครับท่านผู้ชมก้าวหน้าก้าวไหนนั้นไม่ใช่นี่น้องก้าวอะไรนั้นก็ได้แค่500 บาทครับท่านก็เป็นที่สุดตีนอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ครับท่านกลับมาต่อกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวการเมืองบ้าบอคอแตกโดยตอนนี้การปรับครม.นั้นส่งผลให้ยี้กันทั้งประเทศแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นั้นเดินทางพบสื่อออนไลน์นะครับท่านผู้ชม The Standard เป็นที่แรกและ Nut View เป็นที่สองเอ้ยมันจะ ยังนะครับท่านผู้ชมโดยเก้าอี้ที่เตรียมไว้นี่ก็เป็นเก้าอี้ที่ เป็นระดับสุดยอดของบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมเอามาเตรียมต้อนรับท่านนายกของเรานั้นแต่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อมาแต่อย่างใดนั้นส่วนเมื่อวานครับท่านแม่มึงเอ้ยขำแทบตอนจะล่วงเลยนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกประวิตรที่ไอชอนชื่นชอบนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ไปปลูกต้นไม้ด้วยกันและน่ารักอย่างเหลือเกินและก็ได้เสือกนะครับท่านผู้ชมจะเรียกว่าใส่เกือกได้หรือเปล่าไม่แน่ใจบอกให้ประชาชนทั้งหลายนั้นอย่าไปฟังพวกสื่อนี่มากนะครับท่านผู้ชมก็ทำให้คนเลิกติดตามกันเป็นล้าน2 ล้านคนภายในเวลา1วันนั้นก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้น หาข่าวพลเอกประวิตรอยู่ครับท่านเพราะโทรศัพท์ไอ้รุ่นสี่แผ่นดินนี้มันทำให้ผมคาราคาซังมันอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวและเดี๋ยวจะมีข่าวดร.ทักษิณชินวัตร return นะครับท่านผู้ชมโดยรัฐบาลสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนั้นสั่งซื้อเครื่องตรวจ DNA NASH นะครับท่านผู้ชม DNA NASH นะครับท่านเดี๋ยวอ่าน accent ผิดนั้นจะมีปัญหากับพลเอกประยุทธ์อีกหรือเปล่าเราก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมอีก 5.8 ล้านเครื่องนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นจะซื้อมาด้วยหรือเปล่านั่นก็เลยดีไปก่อนเลยตอนนี้หาข่าวพลเอกประวิตรมึงอยู่ไหนอ๋อไม่มีอุ้ยไม่มีนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสวมหน้ากากบิ๊กป้อมนะครับท่านโดยเป็นที่หาขี้แตกที่แต่งกันเลยทีเดียวและบอกมีการล้อเลียนเกิดขึ้นเลยไอโอมึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเฮ้ยนี่ไม่ได้ยุยงปลุกปั่นโดยมีการชู3 นิ้วครับท่านตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนไอ้ป้อมเพื่อนพ่อผมหรือเปล่าวะไม่ใช่ไอ้บิ๊กป้อมนะครับท่านผู้ชมก็ลงไปดูก็คือบิ๊กป้อมนั่นเองแต่ก่อนมาข่าวที่ไปโผล่ที่ร่วมชุมนุมนั้นมาข่าวนี้กันก่อนครับท่านโดยใครที่ไปแชร์โพสต์นี้อาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักก็อาจเป็นได้โดยสนุกแจ้งเข้ามาแต่ถ้าเกิดคนที่โดนนั้นกูว่าไม่สนุกแน่ๆครับท่าน ศาลสั่งจำคุก1 ปีปรับ 20,000 บาทเอาแล้วมึง11คนไทยแชร์โพสต์หมิ่นบิ๊กป้อมนะครับท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยอ๋อ ไม่อุ้ยนะครับท่านไม่อุ้ยไม่มีครับท่านโดยศาลสั่งจำคุก1 ปีปรับ 20,000 11คนไทยแชร์โพสต์ Nut View ดีจริงๆเลยไม่ใช่ แชร์โพสต์หมิ่นบิ๊กป้อมกูป่ายเป็นไรวะวันนี้กล่าวหาจะซื้อดาวเทียม 90,000 ล้านสอดแนมประชาชนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการรอลงอาญา2 ปีนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวว่าวิจารณ์ไม่ได้เลยหรือนะครับท่านโดยผมนั้นยังคงชื่นชอบพลเอกประวิตรอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวก็อย่ามาทางนี้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเว้ยเฮ้ยนะครับท่านส่วนนะครับท่านผู้ชมพลเอกประวิตรผู้ไม่รู้อะไรเลยนั้นไม่รู้ก็ไม่ทราบว่าชีวิตมันชั่วนาตาปีมันรู้อะไรบ้างก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือช่วงคุณพยานเดี๋ยวผมต้อง move แล้วครับท่านยิ่งกว่าลาล่า move อีกอันนี้รถด่วนขบวนสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชมโดยมติชนแจ้งเข้ามาเอาละมึงนะครับท่านผู้ชมบิ๊กป้อมก็มา สวมหน้ากากบิ๊กป้อมร่วมม็อบเจอเสกคาถาไล่ปล่อยมุกฮาไม่รู้ ไปถามคนอื่นนะไม่รู้มันไม่เคยรู้อะไรเลยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผู้ไม่รู้สิบทิศหรือเปล่านะสุดแท้แต่ครับท่านโดยนักศึกษานะครับท่านผู้ชม มีไอเดียบรรเจิดอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวเป็นจุดนัดหมายชุมนุมเสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาธิปไตยโดยกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยของนักศึกษาเทคโนมหานครนะครับท่านผู้ชมและกลุ่มม.เกษตรครับท่านไม่ใช่ทำเกษตรนะครับท่านผู้ชมนี่จากม.เกษตรศาสตร์ส่งเข้าประกวดนั้นโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบมาประชุมม็อบร่วมม็อบอย่างดิบดี ไม่ใช่มันมาสังเกตการณ์ครับท่านไม่ใช่มาร่วมม็อบนะเว้ยเฮ้ยโอ้ยตายแล้วตาฟาดนะครับท่านผู้ชมบริเวณรอบอนุสาวรีย์โดยเฉพาะบริเวณทางเท้าหน้าร้านแมคโดนัลด์ ซอยลาดดำเนินเหนือ กลางเหนืออะไรก็ช่างสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม ก็ได้มีบิ๊กป้อมครับท่านเดินมานะครับท่านผู้ชมเป็นพลเอกประวิตรที่ผมชื่นชอบนั้นโดยผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่านอกจากกลุ่มนักศึกษาประชาชนยังมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจำนวนหนึ่งเข้าร่วมโดยแต่งกายในเครื่องแบบนักเรียนนำเทปกาวปิดชื่อโรงเรียนและสวมหน้ากากอนามัย โอ้โห และเวลา 18:15 น.มีการแจกตะเกียบให้ผู้ชุมนุมเตรียมใช้แทนไม้กายสิทธิ์สำหรับเตรียมเสกให้บิ๊กป้อมตายไม่ใช่โอ้ยตายแล้วท่านประธานขอตอนคำพูดเลย ขอบคุณมากอนุมัติขอบคุณนะครับท่านผู้ชมเสกคาถาปกป้องประชาธิปไตยที่ถูกต้องคือนี่นะครับท่านจากนั้นผลัดกันขึ้นอภิปรายบนเวทีนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยผมก็อยากจะไปขึ้นอภิปรายอย่างเหลือกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ในการปราศัยนั้น โดยได้มีกิจกรรมนะครับท่านผู้ชมวรรณกรรมเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งเป็นเรื่องราวของการต่อสู้กับไอ้พ่อมดนะครับท่านผู้ชมไอ้แม่มดไอ้หมอไม้ชี้มึงไปผ่าศพยังอ๋อไม่ เอ้ยตาฝาดตาฝาดเอ้ยโทษโทษโทษไอ้หมอบางอยู่มึงอย่าเพิ่งตายโทษโทษโทษตาฝาดตาฝาดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสาว อาจห้ามถูก ห้ามอ่านเอ้ยอะไรของมันวะเพราะฉายภาพความชั่วร้ายของจอมมารวันที่ฝ่ายอำนาจมืดยึดกระทรวงเวทมนต์ได้กลางวันก็มืดมิดพ่อมดแม่มดหนุ่มสาวที่เห็นต่างก็ถูกล่าแต่ยังคงต่อสู้ตั้งแต่มีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ยึดอำนาจมาทำไม อ๋อยึดอำนาจมาทำไมไม่มีนะครับท่านนั้นเมื่อวันที่27พฤษภาคมปี57นั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ในนี้ไม่มีแต่อย่างใดตาฝาดอีกแล้วเรื่อยๆเลยเว้ยโดยคนเห็นต่างถูกดำเนินคดีถูกจับแต่เข้ามาโดยอ้างการปฏิรูปประเทศนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโทรไปถามไอ้เทือกนะครับท่านโดยเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นโดยไม่ทราบว่า BBC หรือ CNN แล้วได้ออกมามีการเปิดประเด็นนะครับท่านผู้ชมว่ามีการคุยกับไอ้เทือกตั้งแต่ก่อนหน้าที่ จัดม็อบไอ้ส้นตีนส้นเบื้องนะครับท่านผู้ชมนกหวีดหูแตกหูแตนอะไรมานั้น6 เดือนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่วางแผนกันมาก่อนแล้วหรือเปล่านั้นอย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมและก็ได้มีคนใส่หน้ากากพลเอกประวิตรครับท่านเดินมานะครับท่านผู้ชมคาราคาซังอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยเวลาทุ่ม 40นะครับมีคนร้ายหนึ่งสวมหน้ากากยางรูปประวิตรตายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วรูปประวิตรนะครับท่านผู้ชมรองนายกรัฐมนตรีสร้างความฮือฮาให้กับผู้ชุมนุมอย่างมากจากนั้นมีการเชิญบุคคลดังกล่าวเข้าสู่บริเวณหน้าเวทีโดยนายวรัญชัยโชคชนะอดีตผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เข้าไปขอจับมือจากนั้นผู้ชุมนุมได้ร่วมกันชูตะเกียบนะครับท่านผู้ชมเสกให้ประยุทธ์ตายเอ้ยไม่ใช่ทำไมวันนี้มันตาฝาดเรื่องตายหลายรอบจังวะเสกคาถาขับไล่ ก่อนมีการปล่อยมุกไม่รู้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 นะไม่รู้ไม่รู้มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือเปล่านั้นก็ต้องเล่นอิดบีไปก่อนนะครับท่านผู้ชมออกเกือบลืมครับท่านโดยตอนนี้นั้นอิดบีมันประสบปัญหาประดักประเดิกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ส่วนตอนนี้ครับท่านกระแสยี้เผด็จการท่านลามทั่วเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ปัตตานี อีสานเหนือใต้ออกตกแม่มึงเลยทุกภาคทั่วประเทศเลยชุมนุมเดือดนะครับท่านผู้ชมครับไล่พลเอกประยุทธ์ออกไปสักทีนั้นก็ต้องจับตามองครับท่านว่าเมื่อไหร่มันจะ ออกไปได้สักทีหรือไม่อย่างไรนั้นโดยเอชังชาติก็ยังออกมาครับท่าน โดยที่ยืนไม่ค่อยจะมีนะครับท่านผู้ชมน้อยลงทุกทีหลังจากไปพ่ายแพ้แล้วแพ้อีกนั้นก็ไปเรียกคนอื่นว่าเป็นแก๊งสามตะกร้าครับท่านแต่ที่แน่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะมึงต้องไปสามตะกร้าขายในใบนี้แน่เลยเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วที่จะเหลือนะครับท่านผู้ชมลงเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้เลือกตั้งสสก็แพ้แม่มึงเอ้ยน่าอายชิบหายนะครับท่านผู้ชมหายไปแล้วชังชาติท้าสามตะกร้าโผล่เป็นแกนนำได้แล้วเตรียมรู้รถขึ้นศาลหลังจบม็อบนะครับท่านผู้ชมโอ้ย โดยชิมรสรู้รสอะไรหลังขึ้นศาลนั่นจะเป็นอย่างไรนั้นผมไม่รู้แต่ว่าความพ่ายแพ้นะครับท่านผู้ชมที่ประเดประดังอยู่ในหัวจิตหัวใจเมื่อนั้นหลังจากที่ชาวพิษณุโลกนะครับท่านคว่ำบาตร ไม่เลือกเลยนะครับท่านผู้ชมแทบไม่มีคะแนนเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้หมอ มึงอย่าเพิ่งตายเคยชนะอะไรเขาบ้างหรือเปล่าเว้ยเอ้ยถามจริงเฮ้ยชีวิตมึงเคยชนะอะไรบ้างวะหลังจากที่โดนทักษิณชินวัตรถีบมาจากพรรคไทยรักไทยก็ได้ไปเดินอยู่กับพรรคแมลงสาบนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พ่ายแพ้นะครับท่านผู้ชมมองคาบ้านลงเลือกตั้งก็หัวหน้าพรรคก็แพ้อีกแม่มึงแพ้แพ้แพ้อยู่อย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้ครับท่านมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ return กลับมา comeback on stage แล้วครับท่านโดยโคเคนใช้รักษาฟันนะครับท่านผู้ชมมันคือแป้งนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าสิ่งที่ออกมานั้นจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าโดยตอนนี้หมอฟันนั้นก็ได้ออกมาคลากระทังอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าไม่มีการใช้โคเคนแต่อย่างใด เพราะมันคือแป้ง ส่วนป้าลำไยก็อย่าเพิ่งดีใจออกนอกหน้านะครับท่านหลังจากที่ลาออกจากโฆษกเป็นไม่เรียบร้อยนั้นเตรียมเป็นรัฐมนตรีช่วยแรงงานนั้นผมก็รอลุ้นครับท่านให้มาดามเดียที่ผมชื่นชอบนะมาเป็นโฆษกสักทีเถิดมึงอย่าเอาไอ้ปลาบูมาเป็นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวได้ไหมเพราะว่ามันไม่น่าฟังมันไม่น่าดู แล้วก็ท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปว่าประยุทธ์นั้นมันจะเคาะใครนะครับท่าน ส่วนตอนนี้ข่าวทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมโดยต้องจับตามองอย่างตลอดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมันจะตัดไปนะครับท่านโดยอาจจะต้องมาคลิปหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุรเดชได้ออกมาชื่นชมทักษิณหลังรัฐบาลอังกฤษครับท่านสั่งเครื่องตรวจโควิดเพิ่มนะครับท่านผู้ชมคือ DNA นั้นพิสูจน์ความเป็นผู้นำมีวิสัยทัศน์นะครับท่านผู้ชมไม่โง่เหมือน ไม่มีนะครับท่านผู้ชมรู้ผลการตรวจโควิดภายใน90 นาทีนั้นก็ไม่ทราบว่าไอ้พวกบิ๊กบิ๊กทั้งหลายนั้นจะทำอย่างไรต่อไปส่วนไอ้แดงฟังอยู่มึงอย่าร้องไห้หาแม่มึงเอ้ยหาพ่อเธอหรือตามเพลงไอ้เท่งอีกเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมหลังจากทัวร์ลงอีกแล้วปมกรณีของ ทหารสหรัฐนะครับท่านผู้ชมกลายมาเป็นดราม่าแล้วหรือเปล่านั้นโดยดราม่าทหารสหรัฐเข้าไทยนะครับท่านผู้ชมชี้แจงว่าไปพักอยู่โรงแรมหนึ่งนะครับท่านแต่โรงแรมนั้นบอกว่าไม่มี เอาแล้วเว้ยตอนนี้ก็เป็นที่ กัดกันเองแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียว โดยตอนนี้ริ้วล้อของบิ๊กป้อมนั้นก็ได้ออกมาอย่างชั่วนาตาปีครับท่านรวมถึงสมศักดิ์ด้วยนั้นโดยได้ออกมาดิ้นนะครับท่านผู้ชม โดยประยุทธ์พบสื่อออนไลน์แล้วก็โอ้เลดิตบีไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมแต่เซ็งอย่างเหลือเกินทำไมไม่มาช่อง Nut View นะครับท่านก็ถ้าเกิดจะมาก็เตรียมแถลงเงินบอกไว้ด้วยนั้นผมเตรียมเก้าอี้ไว้ให้ท่านแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้ท่านพลเอกประยุทธ์นั้นเตรียมเก้าอี้ที่ดีที่สุดเลยในบ้านนี้นะครับท่านสรรหามาอย่างชั่วนาตาปีเพื่อที่ให้พลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั่งเป็นบุญตูดสักทีนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพคลิปนี้นั้นอาจจะมี sound effect อะไรหรือไม่มีนั้นสุดแท้แต่เพราะคอมมันเสียหลังจากพยายามซ่อมนะครับท่านผู้ชมพยายามเปลี่ยนชิปแต่บังเอิญชิปหายอย่างที่แถลงที่บอกไปแล้วนั้นก็ส่งผลให้ผมนั้นเครียดอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวครับท่านเดี๋ยวเทปที่2นั้นอาจจะมาเจอกันอีกรอบนะครับท่านผู้ชมปมประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเตรียมเคาะโฆษกครับท่านไม่ใช่เคาะกันโหลกเคาะกระบาลนะครับท่านผู้ชมต้องมาลุ้นว่าตอนนี้จะได้ไอ้ป้าบูของเราส่งเข้าประกวดหรือว่าเดียววัฒนยาวงโอภาสีที่ผมชื่นชอบแม่มึงอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวน่ารักอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมถึงจะอยู่เป็นสลิมลอดช่องก็ Let It Be ตามเพลงที่เอร้องไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ยไอ้นั้นคอเลยเว้ย กูไม่น่าใช้เสียงไอ้นั้นเลยนะครับท่านผู้ชมและกระแสข่าวของดร.ทักษิณนั้นเดี๋ยวจะมาจับแถลงอีกครั้งครับท่านก็เป็นที่จับตามองอย่างเหลือล้นนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้มันแถลงรอบเดียวไม่จบครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้เราฟังข่าวจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมส่วนคนที่ฟังอยู่ทาง Facebook นั้นอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโยกกันมากดติดตามทาง YouTube สักเล็กน้อยถึงปานกลางก็ยังดีนะครับท่านขอกันอย่างหน้าด้านอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหน้าด้านหน้าทนอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั้นนะครับท่านก็จึงมาแถลงเรียนบอกให้รับฟังกันครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้เรารับฟังข่าวจากสถานวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมครับจบข่าวสำนักงาน Nut View Report รายงานครับท่านลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับเดี๋ยวมาพบกันเทป2มาดามเดียไอ้บาบู vs กันนะครับท่านผู้ชมว่าใครจะได้เป็นโฆษกรัฐบาลนั้นโดยผมรู้มาดามเดียอย่างเหลือกันเลยทีเดียวและเรื่องของดร.ทักษิณในปมที่อังกฤษซื้อ DNA นะครับท่าน